จากวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สี่สิบ สู่จุดเริ่มต้นของฟาร์มโคนมเล็กๆค่ะ ที่มีความเชื่อที่ว่าของเสียไม่มีอยู่จริง วันนี้ The Journey นะคะ เราจะพาทุกคนค่ะมาพบกับการเดินทางของสาระฟาร์ม ฟาร์มโคนมเล็กๆค่ะ ที่เริ่มต้นบุกเบิกจากรุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะ มาสู่รุ่นลูกค่ะ รุ่นลูกนี้มาต่อยอดด้วยการนำเทคโนโลยีมาดูแลวัวและการจัดการฟาร์ม ที่น่ามั่นใจมากๆ ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรยุคใหม่ค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เรามาอยู่กับคุณอลิสนะคะ ที่สาระฟาร์มอำเภอปากช่องค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณอลิสแล้วก็สาระฟาร์มกันให้มากขึ้นนะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยคือมาจากการเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งใช่ไหมคะ ให้คุณอลิสเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ใช่ค่ะ ก็ก่อนอื่นจะเท้าความก่อนนะคะว่าตัวอลิสเองเนี่ยเป็นอยู่ใน gen ต้องเรียกว่า gen ที่สองนะคะที่เข้ามาร่วมพัฒนาฟาร์มนะคะ ซึ่ง gen ที่บุกเบิกเนี่ยจะเป็นรุ่นของคุณพ่อกับคุณแม่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังว่าช่วงที่เจอวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งอะค่ะ คือท่านทั้งสองคนอะทำงานอยู่ที่โรงงานผ้าช่วงนั้นนะก็คือทุกบริษัทอะค่ะก็จะมีนโยบายก็คือปลดพนักงาน
อ่า
ค่ะ ใช่แล้วก็เลยต้องหาลู่ทางอะค่ะว่าจะทำยังไงคุณพ่อกับคุณแม่ก็เลยคุยกันว่ากลับบ้านมาหาอาชีพทำที่บ้าน
ค่ะ อ่า
ซึ่งพื้นเพของท่านอะก็คือจะอยู่ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
แล้วอะไรทำให้คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจมาทำฟาร์มโคนมทั้งที่ไม่เคยแบบไม่เคยทำมาก่อนเนาะ
ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งของคุณพ่อค่ะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดราชบุรีแล้วเขาทำฟาร์มวัวนมก็ได้พูดคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็ทางฝั่งคุณแม่เนี่ยที่อยู่อำเภอบึงสามพันเนี่ยก็คือมีพื้นที่สำหรับทำการเกษตรอยู่แล้ว
อ
ซึ่งทั้งสองท่านืก็คิดอยู่ว่าวางแผนว่าน่าจะกลับมาทำการเกษตร
ม
แต่จะเป็นปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์ดีล่ะซึ่งเพื่อนของคุณพ่อที่อยู่ราชบุรีอะค่ะ ก็คือชวนกัน ก็เหมือนแบบว่าเออไปดูอะไรเงี้ย
เออไหนมาดูซิกำลังหาอะไรทำอยู่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่คุณพ่อกับคุณแม่ก็รู้ว่าอาชีพผู้เลี้ยงโคนมอะค่ะ เป็นอาชีพพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม
ซึ่งท่านก็มองถึงความยั่งยืน พอได้คุยกับทางเพื่อนของคุณพ่อค่ะ ก็ได้รู้สึกว่าอ่ามีความมั่นคงนะ แล้วก็มีความยั่งยืน ก็เลยตัดสินใจเลย ซื้อวัว ห้า ตัวแรก
ค่ะ
เพื่อมาทำฟาร์มเริ่มต้นที่อำเภอบึงสามพันค่ะ
โอเคก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือไปเรียนรู้การทำฟาร์มโคนมที่จังหวัดราชบุรี
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็พอเรียนรู้มาแล้วก็เลยลงทุนซื้อวัวนมเลย
ใช่ค่ะ จากฟาร์มของเพื่อนนั่นเลย
ห้าตัวแล้วใน ในในห้าตัวนี้ก็คือแปลว่าต้องมีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นคุณพ่อซื้อมาก็คือ ห้า ตัวเนี้ยก็จะเป็น ตัวเมียทั้งหมดเลย เพราะว่าเรามาเพื่อเพื่อเริ่มต้น
อ๋อ
พอเลี้ยงไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็มีการผสมเทียมนะคะ แล้วก็ซื้อวัวเข้าด้วย ด้วยความเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ ก็คือท่านดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้ว ก็หนึ่งปีอะค่ะ
อืม
จากวัวห้าตัวกลายเป็นวัวสิบตัว
โอ้โฮ
ใช
เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเติบโตมาก
่ ใช่ค่ะก็ได้มีเงินทุนหมุนเวียนมากขึ้น
ค่ะ
ได้ซื้อวัวเข้า แล้วก็ผสมเทียมเองในฟาร์ม แล้วก็ได้ติดผลผลิตเพิ่มขึ้นว่างั้นเถอะค่ะ
ค่ะ จากที่คุณอลิสพูดมาใช่ไหมคะ เรื่องของเป็นอาชีพพระราชทานใช่ไหมคะ จากคำตรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าอะที่บอกว่าเด็กต้องได้กินต้องได้ดื่มนมที่ดีมีคุณภาพเนี่ย ส่งผลต่อแนวคิดในการทำฟาร์มของสาระฟาร์มยังไงบ้างคะ
จริงๆตั้งแต่เริ่มแรกเลยอะค่ะ คือแนวความคิดของคุณแม่เนี่ย ด้วยท่านอะเป็นคนที่มีความใส่ใจ ท่านก็จะดูแลฟาร์มอะค่ะ ตั้งแต่ที่เล่าก็คือตั้งแต่ห้าตัวค่ะ ขยายมาเป็นสิบตัว จนตอนเนี้ยเป็นร้อยตัวแล้ว ท่านก็ยังใช้แนวคิดเดิมก็คือดูแลวัวให้มีความสุข
อื
นะคะ แล้วก็
ม
ดูแลน้ำนมอะค่ะให้มีคุณภาพ ให้คิดแต่ว่าเหมือนเราอะผลิตน้ำนมออกมา
ค่ะ
แล้วเหมือนเราดื่มกันเองในครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะคือส่งให้คนอื่นดื่มก็เหมือนกับว่าเราดื่มกันเองในครอบครัว
ค่ะ
คือคุณภาพอะค่ะ มันต้องเท่าเทียมกันเลยค่ะ ก็
อืม
ท่านก็จะค่อนข้างให้ความใส่ใจในรายละเอียดของการดูแลแม่วัวค่ะ ตั้งแต่การเลี้ยง การขุนอาหารนะคะ ไปจนถึงขั้นตอนกระบวนการรีดนมตรวจน้ำนมค่ะ ทั้งหมดเลย
แล้วจากวันนั้นน่ะค่ะคุณอลิสจากเริ่มที่วัวห้าตัวมาเป็นสิบตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
จนขยับขยายมาเป็นสาระฟาร์มที่มีแนวคิดเรื่องของ Zero Waste น่ะอยากให้คุณอลิสเล่าถึงตรงนี้หน่อยเพราะว่าจากที่เราเห็นเนี่ยในขั้นตอนกระบวนการผลิตทั้งหมดอะไม่มีของเสียเลย
เดี๋ยวเท้าความไปที่อำเภอบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนนะคะ แม้กระทั่งวัวห้าตัวสิบตัวเนี่ย คือคุณแม่ก็จะยึดหลักเป็นเหมือน zero waste farm อยู่แล้ว ก็คือกระบวนการนะคะ อาจจะเป็นเป็นแบบพื้นเพบ้านๆเลย ก็คือพอรีดนมมานมเสีย นมนมที่เสียเนี่ยหมายถึงว่าอย่างเช่นนมน้ำเหลือง ก็คือนมน้ำเหลืองเนี่ยยังไงเราไม่ส่งกันอยู่แล้ว เพราะเราจะเอาไว้ใช้ให้กับลูกวัวแรกเกิดได้กินนะคะ แล้วก็อย่างนมที่มีการเต้าอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ นมพวกนี้ก็ถือว่ามีเชื้อจุลินทรีย์สูง เราก็ไม่ส่งเหมือนกัน
อืม
อ่ะนมพวกนี้ค่ะจะถูกเก็บเอาไว้เลี้ยงลูกวัวได้
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อที่เป็นขี้วัวอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่อยู่ที่อำเภอบึงสามพันแล้ว ก็คือกวาดกันออกมาตากลานแบบเอาคาบตากกันอย่างเงี้ยค่ะแห้งๆ
ค่ะ
แล้วก็กรอกกระสอบขายค่ะ
ค่ะ
ส่วนน้ำล้างเงี้ยค่ะ เราก็ให้ไหลลงบ่อเพื่อหมัก ค่ะ เป็นน้ำหมักขี้วัวอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ใช้กับการเกษตรได้ พอเราย้ายมาอยู่ที่ปากช่องอะค่ะ เราก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนได้ถึงการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะคะ ก็เราได้ทำเครื่องแยกกาก
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้พอนำเครื่องแยกกากมาใช้เนี่ย ก็จะทำให้การบริหารจัดการนะคือง่ายขึ้น ก็คือพอมีขี้วัวปุ๊บ เราก็ดันลงบ่อนะคะแล้วก็ให้เครื่องแยกกากออกมา
อืม
แล้วก็ถือว่ากลับสักแดดสองแดด แล้วก็บรรจุกระสอบค่ะ
อา
แล้วก็ขายได้
ก็ถือว่าเป็นฟาร์มโคนมที่บริหารจัดการทุกอย่างได้ดีมาก ไม่มีของเสียที่แบบเหลือหลุดรอดออกไปเลยผ่านคือนำมาผ่านกระบวนการทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่
หมดเลย แล้วก็เมื่อกี้ฟังดูน่าสนใจมากคุณอลิส คือขี้วัว คือคุณอลิส transform ขี้วัวยังไงให้มันกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอะ แล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วย
จริงๆน่ะตัวขี้วัวนมอ่ะมันดีอยู่แล้วด้วยตัวของเขาเอง เพราะว่าเรายิ่งทางฟาร์มของเราอะค่ะ คือพูดง่ายๆคือขุนอาหารแม่วัวเนี่ยก็คือเราคัดสรรเป็นใช้เป็น ที เอ็ม อาร์ นะคะ แล้วก็เลี้ยงวัวแบบระบบปิด ซึ่งตรงเนี้ยถือว่าดีตั้งแต่ตัววัวแล้ว ดังนั้นเมื่อแม่วัวกินดี
ค่ะ
ขี้ของเขาก็จะออกมาดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ
แล้วก็เพียงแต่ว่าเรานำขี้ตรงเนี้ยเรามองเห็นว่าเออมันเยอะนะ ด้วยวัวของเราที่ฟาร์มอะค่ะ
อืม
มีปริมาณค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
เราก็เลยต้องใช้เครื่องทุ่นแรง ก็เอามาใส่เครื่องแยกกากอะค่ะ
อืม
แล้วก็บีบออกมา ทีเนี้ยในการในกระบวนการบีบออกมาเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มมูลค่าได้ค่ะ คุณทีน่าคือบีบออกมาแล้วขี้วัวจะฟู พอฟูเนี่ยด้วยความที่ขี้วัวของฟาร์มเราเนี่ยไม่เจือปนสารเคมี
อา
เป็นธรรมชาติ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อา ค่ะ
น้องไส้เดือนนะคะ
ค่ะ
เอาไปทำ bedding นอนเนี่ยได้สบายเลย
หมายถึงว่าเป็นที่นอนของไส้เดือน
ไส้เดือน ซึ่งทุกคนเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าไส้เดือนนะคะ ก็คือจะค่อนข้างที่จะมีความไวต่อสารเคมี
อา ค่ะ
ถ้าน้องนอนได้ก็แปลว่าขี้วัวที่ฟาร์มของเราเนี่ย
ปลอดภ
ปลอดัภัยแน่นอน
ย ค่ะ
แล้วก็ด้วยความฟูที่ออกมาจากเครื่องแยกกากค่ะ มันจะทำช่วยเพิ่มมูลค่าของเจ้าตัวขี้วัวที่เรามองว่าแอะขี้นะ ไม่น่าจะมีมูลค่ามากค่ะ
อาค่ะ เพิ่มมูลค่ายังไงคะคุณอลิส
อันนี้ก็คือถ้าถ้าเป็นขี้วัวที่ออกมาจากเครื่องแยกกากด้วยความฟูของเขาเราก็เอามาบรรจุกระสอบอะค่ะ แล้วก็ส่งให้กับลูกค้าค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ที่อาจจะ ผู้เลี้ยงไส้เดือนทำอ่าทำไร่ทำสวนหรือว่าอ่าที่จะชื่นชอบกันเลยก็คือแปลงดอกไม้
อือ ๆ ๆ โอ้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาเขาแจ้งเรามาว่าด้วยความฟูของขี้วัวเนี่ยเขาไปใส่แล้วมันไม่ติดเป็นมันไม่จับกันเป็นก้อน
ค่ะ อะฮะ
มันใช้ง่าย
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็มีความเบาง่ายต่อการนำไปใช้
ถ้าอย่างงั้นคุณอลิส ในฟาร์มโคนมของสาระฟาร์มเนี่ย มีผลิตภัณฑ์หลักอะไรบ้าง?
ตอนนี้นะคะของที่เราเป็นขึ้นชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์เลยแล้วกันเนาะก็จะมีน้ำนมสด
ค่ะ น้ำนมดิบ
ใช่ค่ะน้ำนมดิบอะค่ะสดๆจากเต้าเลยค่ะเราก็จะเป็นอ่าใส่ในบรรจุภัณฑ์นะคะแพ็คแล้วก็ส่งส่งโดยรถที่เป็นตู้เก็บอุณหภูมิอะค่ะจนถึงมือลูกค้าเลย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นขี้วัวนมตากแห้งนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค ก็แปลว่าในสาระฟาร์มนี้นะคะ มี มีผลิตภัณฑ์หลักอยู่ สอง ตัว ก็คือหลักๆก็คือเป็นน้ำนมดิบที่บีบกันสดๆจากเต้าของแม่วัว
ใช่ค่ะ เต้าใช
แล้วก็
่
บีบเสร็จแล้วก็ส่ง
แพ็คส่งเลย
ใช่ไหมคะ แพ็คส่งเลยอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของขี้วัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขี้วัวนมตากแห้งที่ผ่านเครื่องแยกกาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเราอะทำงานร่วมกันมาสักพักเนาะ เราพอรู้มาว่าที่สาระฟาร์มแห่งนี้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะ ทำให้น้ำนมเนี่ยได้คุณภาพ อยากให้คุณอลิสเนี่ยเล่าถึงกระบวนการตรงนี้หน่อยว่าเอาเทคโนโลยีอะไรมาช่วยบ้างที่ทำให้น้ำนมดิบของสาระฟาร์มเป็นน้ำนมดิบที่มีคุณภาพและมาตรฐาน
ค่ะก็สำหรับที่ฟาร์มของเรานะคะก็เราต้องบอกว่าน้ำนมจะดีได้ก็ต้องดูแลตั้งแต่ตัวแม่วัวค่ะเป็นต้นมาทีนี้เราจะแบ่งออกเป็นสองเรื่องด้วยกันก็คือหนึ่งเรื่องของการขุนอาหารกับสองการนำเทคโนโลยีอะค่ะมาใช้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพของแม่วัวนะคะในเรื่องของการขุนอาหารนะคะก็คือเราอะคัดสรรวัตถุดิบอะค่ะที่มีคุณภาพแล้วก็ผสมทำเป็น
ค่ะ
ที เอ็ม อาร์ ซึ่งเหมาะกับกระบวนการย่อยอะค่ะของแม่วัวแล้วก็ดูคำนวณเรื่องของโภชนาการนะคะให้กับแม่วัวโดยนักโภชนาการค่ะ
อืม ค่ะ
พอเราขุนอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพด้วยเราก็คุยกันในครอบครัวว่าเออเราควรจะต้องนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ได้แล้วนะตอนนี้เราก็ได้อ่าเขาเรียกว่าเป็น collar นะคะของ True Digital Cloud อะค่ะ
ค่ะ
มาใช้ซึ่งตัวนี้ค่ะจะค่อนข้างจะตอบโจทย์กับทางฟาร์มเรามากเราจะสามารถมอนิเตอร์สุขภาพของแม่วัวค่ะผ่านโทรศัพท์ของเราได้เลยถ้าแม่วัวค่ะแบบมีอาการเจ็บป่วยเนี่ยจะแสดงบนหน้าจอเลยเราก็จะเช็คสุขภาพของแม่วัวได้ทันแล้วก็รักษา
อื
ค่ะอาจจะเป็นฉีดยาให้ยาคือเราก็จะตรวจได้ทันเวลาค่ะเพราะว่าวัวบางตัวเนี่ยเขามีอาการภายในอาการภายนอกก็จะยังไม่แสดงแต่พอเมื่อเรารู้รู้ไวอะค่ะเราก็รักษาเขาไวสุขภาพของเขาก็จะดีพอเขามีความสุขการให้น้ำนมของเขาก็จะได้ได้คุณภาพที่ดีค่ะแล้วก็รวมทั้งเราก็ยังไม่วางใจว่าไอ้นมที่ออกมาจากเต้าเนี่ยมีคุณภาพนะเราก็ต้องเช็คก่อนที่เราจะส่งไม่ว่าจะเป็นส่งศูนย์รับน้ำนมหรือว่าส่งถึงมือลูกค้านะคะเราก็จะมีการตรวจเช็คนะคะด้วย
ม ค่ะ อืม ค่ะ
ซี เอ็ม ที เราก็จะมาเขย่าอะค่ะแกว่ง ซี เอ็ม ที เช็คก่อนว่านมเนี่ยมีภาวะเต้าอักเสบไหมถ้าเกิดไม่มีเราก็ส่ง
ก็ถือว่าครบมากๆเลยนะคะ สาระฟาร์ม ฟาร์มโคนมเล็กๆแห่งนี้นะคะ เริ่มต้นมาจากแบบคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ใช่
บุกเบิกแล้วก็รุ่นลูกก็คือคุณอลิสที่นำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ควบคุมคุณภาพของน้ำนม แล้วก็ที่วัวตากแห้งให้ได้คุณภาพ จากวันที่คุณพ่อคุณแม่บุกเบิก มาจนถึงวันนี้ที่สาระฟาร์มเติบโตขึ้น คุณอลิสมีแรงบันดาลใจอะไร แล้วก็อยากจะต่อยอดให้สาระฟาร์มเป็นไปในแบบไหนคะ
เรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ได้ด้วยความพอเพียง แล้วก็มีความสุขค่ะ คุณแม่จะบอกเสมอว่าเนี่ยถ้าเราดูแลวัวเนี่ยให้มีความสุขได้เนี่ยครอบครัวเราก็จะมีความสุข
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราในรุ่นลูกอะค่ะ เราสัมผัสตรงนี้มาแล้วว่าแนวคิดของคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยเป็นจริง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ตัวลิศเองในฐานะที่เป็นแม่แล้วนะคะ
อืม
ก็คิดว่าเราก็จะใช้แนวคิดของคุณแม่นี่แหละค่ะ ดูแลฟาร์มของเราอะค่ะ ต่อให้แม่วัวเขามีความสุขนะคะ ครอบครัวเราก็จะยังคงมีความสุข แล้วก็อีกหนึ่งการต่อยอดที่คิดวางแผนไว้ในใจคือ เราก็จะคืนสู่สังคมด้วยค่ะ
ค่ะ จริงๆอ่ะมีประโยคนึงที่เราคุยกันก่อนหน้านี้นะคะ ที่คุณอลิสเล่าให้เราฟังว่าความเชื่อของคุณแม่ก็คือว่าถ้าวัวมีความสุข ครอบครัวก็จะมีความสุข คำว่าครอบครัวก็จะมีความสุขเป็นครอบครัวของใคร คุณอลิสเล่าให้ฟังหน่อย เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย
ในความสุขลึกๆอะค่ะ ก็คือเราได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา คุณแม่กับคุณพ่อบอกว่าตอนทำงานโรงงานอะ
อืม
คือไม่มีเวลาได้ดูแลลูกๆ แต่พอได้กลับมาทำฟาร์มอะค่ะ ความสุขมันเกิดขึ้นในครอบครัว คือได้เห็นลูกไปโรงเรียนทุกเช้า ได้ถักเปียให้ลูกสาว ได้ทำกับข้าวให้ลูกชาย อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ ก็คือความสุขเริ่มต้นจากที่ครอบครัวของเราก่อน
ใช่
ครอบครัวเรามีความสุขแล้ว เราก็จะส่งออกสิ่งต่างๆไปให้กับผู้คนรอบข้างได้
ถูกต้องค่ะ และนี่มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำไมพอเวลาเราจะทำผลิตภัณฑ์ที่จะส่งออกไปสู่ อ่า บ้านอื่นๆ ครอบครัวอื่นๆน่ะ เราก็จะรู้สึกว่าบ้านของเราอ่ะทานอะไรที่มีคุณภาพ
อา ค่ะ
เราก็ต้องส่งต่อคุณภาพนั้นนะคะ ให้กับครอบครัวอื่นบ้านอื่นๆด้วยเหมือนกัน
อา พูดมาทั้งหมดนี้ คุณอลิสอยากฝากอะไรถึงเกษตรกรยุคใหม่ที่อยากทำธุรกิจการเกษตรแบบยั่งยืนบ้างคะ
จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะคะ ก็คือทุกธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเกษตรอุตสาหกรรมหรืออะไรใดๆก็ตาม
ค่ะ
มันจะมีคำว่าวิกฤตเกิดขึ้น ซึ่งวิกฤตตรงเนี้ยที่ฟาร์มของเราอะค่ะ ก็คือเจอมาค่อนข้างจะเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือในทุกๆวิกฤตมันจะมีโอกาสให้เราได้ตักตวงขึ้นมา ครอบครัวเราเจอตั้งแต่วิกฤตต้มยำกุ้ง
ค่ะ
ฟื้นตัวได้ด้วยวัวเริ่มที่ห้าตัว เป็นสิบตัว
ค่ะ
เป็นสี่สิบ เป็นแปดสิบ แล้วก็สู้ต่อกันมา จนตอนนี้วัวหลักร้อย ร้อยตัวในฟาร์มแล้วนะคะ ถามว่าเจอวิกฤตไหม ก็ยังเจออยู่ แต่ในคำว่าวิกฤตอ่ะ มันทำให้เราอ่ะมีความรู้สึกว่าเราต้องแก้ ต้องพัฒนาต่อยอด แล้วเดี๋ยวเราจะพ้นวิกฤตไปเอง ทุกปัญหา มันจะอยู่กับเราได้ไม่นาน
จริงๆ อันนี้เป็นแกนหลักเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจไหนเนาะทุกอย่างมีปัญหาเข้ามาเสมอ แต่เพียงแต่ว่าเราอ่ะจะมองปัญหานั้นยังไง แล้วก็เราจะแก้ปัญหานั้นยังไงให้ธุรกิจเรายังคงไปได้แล้วก็เติบโต
ใช่
ต้องบอกเลยค่ะว่าสาระฟาร์มแห่งนี้เป็นฟาร์มที่ครบวงจรมากๆ แล้วก็เป็นฟาร์มที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็เต็มไปด้วยความรักจริงๆ ถ้าใครมีโอกาสได้มาที่ปากช่อง
ค่ะ
แวะมาเยี่ยมเยียนคุณอลิสได้ หรือว่ามาดูงานได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ
และนี่คือเส้นทางของคุณอลิสและสาระฟาร์มค่ะ ที่ยึดแนวคิดพอเพียง แล้วก็ฝ่าฟันปัญหาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้ธุรกิจการเกษตรเติบโตได้ ถ้าคุณอลิสสาระฟาร์มทำได้ คุณทำได้เช่นกันค่ะ และนี่คือ The Journey เส้นทางความสำเร็จของ เอส เอ็ม อี ไทย ติดตามกันได้นะคะ อี พี ต่อๆไปจะมีใครมาบ้าง แล้ววันนี้เราสองคนไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ